เปิดไพ่ทาโร่ ดูดวงรัก ดวงจะดีหรือไม่ แค่เช็คไป การงานการเงินไม่มีปัญหา Golden Angel ช่วยแก้ไข
Golden Angel สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาดูดวงให้กับชาวราศีพฤษภประจำเดือนตุลาคมในเรื่องของความรักการงานการเงินนะคะ ของชาวราศีพฤษภนั้นจะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้างไพ่ยิปซีไม่เคยตอบเอาใจใคร ไม่เคยโกหกใครไพ่ยิปซีมีความลึกลับในตัวของเขาเอง นี่เป็นการดูดวงแบบรวมๆนะคะ ไม่ใช่การดูดวงส่วนตัวนะ โอเค ในส่วนแรกอาจารย์ก็จะขอดูดวงให้กับชาวราศีพฤษภนะคะ ก็คือในอดีตนะ ปัจจุบันอนาคตนะ ถ้ามีไพ่ดีไพ่เสียอาจารย์ก็จะได้แนะนำตรงไปตรงมานะคะ สำหรับไพ่ ใบแรกของชาว ราศีพฤษภคือ Page of Cups Judgment หนึ่งไม้ เก้าถ้วยแล้วก็ต่อมาด้วยแปดถ้วยนั่นเองนะคะ มาดูที่ไพ่ใบแรกกันเลย สำหรับไพ่ใบนี้นะคะ Page of Cups ในช่วงอดีตที่ผ่านมาถ้าเกิดว่าชาวราศีพฤษภคนใดนะคะ ที่คบหาดูใจหรือเคยคบหาดูใจกับคนที่อายุน้อยกว่าคุณนะ ถึงแม้เขาจะอายุน้อยกว่าคุณนะ เขาก็มีความรักความหวังดีความรู้สึกดีๆที่มอบให้กับชาวราศีพฤษภแบบเต็มเปี่ยมเลยก็ว่าได้นะ เขาอยากจะเห็นคุณมีรอยยิ้ม อยากจะเห็นคุณมีความสุขนะ บุคลิกของเขาเท่าที่อาจารย์มองเห็นจากตัวไพ่นะ เขาเป็นคนที่รักศิลปะ มีอารมณ์ศิลปินนะ ชอบ entertain ชอบทำให้คุณมีเสียงหัวเราะ ชอบทำให้คุณมีความสุขหรืออะไรอย่างเงี้ย ก็ได้เช่นเดียวกันและในความรักซะเป็นส่วนใหญ่นะที่ผ่านมาชาวราศีพฤษภนะส่วนใหญ่อาจจะชอบคบหาดูใจกับคนที่อายุน้อยกว่าตัวเอง หรือคนที่อายุน้อยกว่าตัวเองนั้นจะมาชอบพอชาวราศีพฤษภซะเป็นส่วนใหญ่ก็ได้เช่นเดียวกัน ต่อมาเป็นไพ่ Judgment ไพ่ใบนี้นะคะก็เกี่ยวกับในเรื่องของความสัมพันธ์ ถ้าเกิดว่าในอดีตที่ผ่านมาชาวราศีพฤษภนะมีการคบหาดูใจกับใครก็ตาม แล้วคุณไม่รู้นะคะว่าคุณสองคนนั้นอยู่ในสถานะความสัมพันธ์คือเป็นอะไรกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วรู้สึกว่าจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนั้นพยายามคะยั้นคะยอพยายามที่จะถามว่าจริงๆแล้วเราสองคนนั้นเป็นอะไรกันอะไรประมาณเนี้ยก็มีการระบุสถานะความสัมพันธ์กันไปแล้วบ้าง หรือว่าพยายามที่จะตัดสินใจบ้างว่าตัวเองกับเขานั้นจะคบหาดูใจกันในสถานะอะไรนั่นเองนะคะ และอีกอย่างหนึ่งในอดีตที่ผ่านมามีคนที่คอยตัดสินชาวราศีพฤษภจากการกระทำไม่ว่าคุณจะทำดีหรือทำไม่ดีบางทีถ้าคุณทำดีเขาอาจจะ พูดกับคุณว่าเอ๊ะทำดีเอาหน้าหรือเปล่าหรือคุณทำไม่ดีอะไรเงี้ยพยายามที่จะ ทำอะไรก็ดูไม่เข้าทีดูไม่เข้าตาคนอื่นยังไงก็ไม่รู้นะในช่วงอดีตที่ผ่านมาคุณรู้สึกไหมชาวราศีพฤษภนะคะจะมีคนคอยตัดสินทุกการกระทำของคุณอยู่แล้วนะคะก็ถือว่า ในอดีตนะเป็นยังไงก็ก็ช่างมันเถอะนะก็ถือว่าเป็นบทเรียนชีวิตของชาวราศีพฤษภไปก็แล้วกันนะ ต่อมาเป็นไพ่หนึ่งไม้ใบนี้ถึงแม้ว่าจะเป็นไพ่ในอดีตไปแล้วแต่อาจารย์ก็ยังรู้สึกว่ามันมีกลิ่นอายของการที่คุณได้รับโอกาสอะไรดีๆในชีวิตนะคะโดยเฉพาะในเรื่องของการทำงานของชาวราศีพฤษภบางคนเขาอาจจะหยิบยื่นโอกาสดีๆลองทำงานนี้ดูสินะงานนี้น่าสนใจนะนั่นนี่อะไรอย่างเงี้ยหรือมีผู้ใหญ่หรือมีใครสักคนรอบข้างที่หยิบยื่นโอกาสดีๆงานดีๆโอกาสดีๆนะคะมาให้กับชาวราศีพฤษภได้ทำได้ทดลองหรือบางทีชาวราศีพฤษภอาจจะได้รับโอกาสนั้นเรียบร้อยแล้วก็ได้เช่นเดียวกันเพราะมันเป็นไพ่ในอดีตนั่นเองนะคะถ้าเป็นในเรื่องความรักนะ ประมาณว่าจะมีคนหยิบยื่นหรือบางคนอาจจะมา อยากรู้จักคุณนะคะผ่านการทำงานหรืออะไรอย่างเงี้ยสักส่วนใหญ่นะคะเพราะว่าบางทีเขาอาจจะไม่กล้าเข้ามาจีบคุณหรือกล้าเข้าหาคุณตรงๆอะไรเงี้ยบางทีเขาอาจจะเอางานมาบังหน้าอยากจะถามเรื่องงานอยากจะคุยกันเรื่องงานเรื่องธุรกิจอะไรก็แล้วแต่จริงๆแล้วอยากจะเข้าหาชาวราศีพฤษภก็ได้เช่นเดียวกันต่อมาก็คือไพ่เก้าถ้วยนั่นเอง สำหรับไพ่ใบนี้นะในช่วงอดีตที่ผ่านมาของชาวราศีพฤษภอาจารย์รู้สึกว่าเอ๊ะใบนี้นะก็จะเป็นประมาณว่าคนที่เป็น แอล จี บี ที คิว หรือคนที่เป็นเพศทางเลือกเพศที่สามอะไรประมาณนี้นะคะไพ่ใบนี้ก็จะเหมาะกับคุณนะอาจจะเป็นตัวชาวราศีพฤษภเองหรือคนรักของชาวราศีพฤษภก็ได้ที่เป็นเพศทางเลือกหรือชาว แอล จี บี ที คิว นั่นเองนะคะ ในความสัมพันธ์นะคะในอดีตที่ผ่านมาทุกครั้งก็จะมีความมั่นใจในตัวคนรักหรือพร้อมที่จะรักแล้วก็ทุ่มเทความรัก ทุกๆครั้งให้กับความรักเลยทีเดียวนะคะไม่ได้แบบครึ่งๆกลางๆหรืออะไรเลยนะคะแล้วก็เป็นคนที่เอาใจใส่ทั้งในเรื่องอาหารการกินเอาใจใส่ในเรื่องความรักของคนรักการเป็นอยู่ของเขาอะไรเงี้ยอันนี้ก็คือภาพของคนที่แบบเป็นเพศที่สามนะคะที่แบบทำแล้วก็ทุ่มเทให้กับความรักอยู่พอสมควรนั่นเองแล้วไพ่ใบนี้ยังบอกให้รู้ว่าในอดีตที่ผ่านมามีผู้หญิงชาวราศีพฤษภอาจจะไป เผลอคบหาดูใจกับคนที่มีเจ้าของแล้วหรือมีครอบครัวแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วคุณมารู้ทีหลังว่าเอ๊ะเขาเป็นคนที่มีครอบครัวแล้วนี่นาทำไมเขายังมายุ่งกับฉันหรืออะไรประมาณเนี้ย ก็มีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้น ต่อมา แปดถ้วยนะสำหรับไพ่ใบนี้จริงๆแล้วมันเกิดความรู้สึกน้อยใจมันเกิดความรู้สึกเสียใจมันเกิดความรู้สึกผิดหวังจากความรักความสัมพันธ์นะไพ่ใบนี้อาจจะเป็นตัวแทนไพ่ของชาวราศีพฤษภหรือคนรักของชาวราศีพฤษภก็ได้เช่นเดียวกันนะ มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนั้นเดินหันหลังหรือเดิน ออกไปจากความสัมพันธ์ครั้งนี้เรียบร้อยแล้วก็ได้เพราะมันเป็นไพ่ในอดีตนั่นเอง เดินจากมาทั้งๆที่ยังรักอยู่เต็มหัวใจเดินจากมาทั้งๆที่ตัวเองก็เจ็บปวดอยู่พอสมควรนะคนที่บอกเลิกคนที่เดินจากมาคือคนที่ เจ็บปวดมากที่สุดหรือคนที่แบบยังรักอยู่เต็มหัวใจอะไรเงี้ยแต่ก็มีความจำเป็นที่จะต้องเดินจากมาจากจุดจุดนั้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันเป็นความรู้สึกที่แบบอืมมันก็ ทุกข์ใจเสียใจมันปะปนความรู้สึกหลายๆอย่างอยู่ในนั้นด้วยนั่นเองนะบางทีอีกฝ่ายหนึ่งอาจจะไม่เห็นคุณค่าบางทีอีกฝ่ายหนึ่งอาจจะปล่อยปละละเลยความรู้สึกอีกฝ่ายหนึ่งมานานจนอีกฝ่ายหนึ่งรู้สึกว่าอยู่ได้ด้วยตัวเองแล้วรู้สึกว่าน้อยใจรู้สึกว่าอยากออกมาจากความสัมพันธ์ อะไรประมาณนี้ก็ได้เช่นเดียวกันหรือบางความสัมพันธ์อาจจะมีระยะทางเข้ามาเกี่ยวข้องหรืออาจจะมี ในเรื่องของเวลาไม่ตรงกันโดยเฉพาะคนที่มีการคบหาดูใจกับคนที่อยู่ต่างประเทศหรือคนต่างถิ่นต่างประเทศนั่นเองนะคะเวลาไม่ตรงกันบ้างแหละปรับความเข้าใจกันยากสถานที่ก็ไกลกันอยู่ห่างไกลกันบางทีก็เงียบหายกันไปเลยก็มีเช่นเดียวกันนะโอเคนี่คือไพ่ในอดีตนะของชาวราศีพฤษภส่วนใหญ่ก็จะคบหาดูใจกับชาวราศีธาตุน้ำราศีธาตุไฟนะธาตุน้ำเยอะมากเนาะ โอเคต่อมาก็จะเป็นไพ่ในปัจจุบันของชาวราศีพฤษภนั่นเองนะคะว่าจะมีอะไร เกิดขึ้นนะ กับคุณบ้างนั่นเองนะคะ มาดูไพ่ใบแรกกันเลยเจ็ดถ้วย The Moon King of Cups สามไม้แล้วก็ต่อมาด้วยหกไม้นั่นเองนะคะมาดูกันที่ไพ่เจ็ดถ้วยกันก่อนนะ ในปัจจุบันของชาวราศีพฤษภบางทีคุณมีไอเดียดีความคิดเจ๋งๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่บางทีคุณได้แต่คิดได้แต่เพ้อได้แต่ฝันแต่ไม่ลงมือทำอาจารย์รู้สึกว่านี่แหละอาจจะเป็นจุดด้อยของคุณนะคะแต่ถ้าคุณคิดแล้วก็ลงมือทำเลยมันมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จมากๆไม่ว่าจะในเรื่องของการทำงานหรือในเรื่องของความรักก็เช่นเดียวกันนะถ้าเกิดว่าคุณรักใครชอบใครหรือแอบรักใครก็ตามอยากจะเข้าหาเขาหรืออยากจะจีบเขานะคะถ้าคุณยังกล้าๆกลัวๆอย่างนี้นะคะ รับรองว่าคุณอาจจะกินแห้วก็ได้เช่นเดียวกันนะนะถ้าคุณแบบคิดแล้วก็ลงมือทำปุ๊บนะคะกล้าเข้าหาเขากล้าจีบเขากล้าที่จะไปสารภาพรักก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จแล้วก็ได้ คบหาดูใจกันก็ได้เช่นเดียวกันนะคะยังไงกล้ากลัวๆเนี่ยมันอาจจะไม่เกิดขึ้นจริงนะคะยังไงก็ขอให้กล้าแล้วก็ลงมือทำเลยแล้วก็จะประสบความสำเร็จนะคะบางคนนี่มีการวางแผนใน เรื่องของชีวิตว่าอยากจะมีบ้านแบบนี้อยากจะมีรถแบบนี้อยากจะทำงานแบบนี้นะคะหรืออะไรก็แล้วแต่บางทีมันอยู่ในโลกของจินตนาการของคุณนะมันค่อนข้างสวยหรูแล้วก็ดูดีมากๆนะคะแต่คุณอาจจะขาดในเรื่องของการลงมือทำไปนิดนึงนะคะบางทีคุณอาจจะเป็นคนที่ตัดสินใจช้าด้วยโดยปกติแล้วชาวราศีพฤษภนั้นจะไม่ชอบการเปลี่ยนแปลงอะไรที่ ฉับพลันหรือเปลี่ยนแปลงแบบรวดเร็วนะคะจะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะตัดสินใจช้าจึงทำให้บางทีนั้นความฝันอาจจะเกิดขึ้นช้านิดนึงนะมีไอเดียดีนะมีความคิดดีนะแต่ว่าตัดสินใจนานอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ต่อมาเป็นไพ่ The Moon ใบนี้นะคะ จริงๆแล้วบางทีคุณอาจจะยิ้มให้คนทั้งโลกร้องให้กับตัวเองอะไรประมาณนี้มันทำนองประมาณเพลงนั้นนะคะ แล้วอาจารย์ยังรู้สึกว่าความรู้สึกของชาวราศีพฤษภในช่วงนี้ค่อนข้างมีเรื่องเครียดอยู่พอสมควรนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการทำงานเรื่องชีวิตประจำวันนะคะเรื่องความรักของตัวเองหรืออะไรแต่ก็แล้วแต่บางทีก็ได้แต่เก็บ เอาไว้กับตัวเองนะคะไม่กล้าที่จะไปปรึกษาไม่กล้าที่จะไประบายกับคนรอบข้างกลัวเขาเหล่านั้นจะไม่สบายใจไปด้วยอะไรเงี้ยอะไรเก็บไว้กับตัวเองได้ก็เก็บไว้กับตัวเองดีกว่าอะไรเงี้ยเผลอไปบอกคนอื่นหรือพอไปบอกคนรอบข้างแล้วกลัวเขาจะพลอยไม่สบายใจไปด้วยอะไรเงี้ยนะคะจึงทำให้ชาวราศีพฤษภค่อนข้างที่จะเป็นคนเก็บกดแล้วก็กดดันตัวเองอยู่พอสมควรในช่วงนี้หรือการทำงานค่อนข้างที่จะมีความกดดันเก็บกดนะหรือบางทีนะคะอาจารย์อยากจะบอกว่าถ้าความสัมพันธ์ชาวราศีพฤษภคุณคบหาดูใจกับใครก็ตามหรือกำลังจะคบหาดูใจกับใครก็ตามถ้ามันเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่กล้าเปิดตัวได้ไม่กล้าเปิดเผยหรือเขาก็กล้ากลัวไม่กล้าที่จะพาคุณไปแนะนำกับเพื่อนกับญาติพี่น้องกับพ่อแม่ของเขาอะไรอย่างเงี้ยคุณสันนิษฐานไว้ก่อนเลยคุณอาจจะเป็นคนในความลับของเขาก็ได้เขาอาจจะมีตัวจริงของเขาอยู่แล้วก็ได้นะถ้าเขารักเราจริงเขาต้องกล้าแนะนำให้กับคนรอบข้างให้เขารู้จักนะคะให้เรารู้จักกับคนรอบข้างของเขาเช่นเดียวกันนั่นเองนะนี่คือการสังเกตง่ายๆนะบางที ชาวราศีพฤษภคุณอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะเขาอาจจะอยากคบเราแบบเงียบๆอะไรเงี้ยไม่จริงนะคะถ้าคนที่รักเราจริงๆเนี่ยเขาอยากจะประกาศให้คนทั่วโลกได้รู้เลยทีเดียวเนาะต่อมาก็คือ King of Cup ชาวราศีพฤษภในช่วงปัจจุบันไพ่ใบนี้โดยเฉพาะผู้หญิงชาวราศีพฤษภนะคะคุณจะเจอหรือกำลังคบหาดูใจก็ได้นะกับผู้ชายที่มีความอบอุ่นแล้วก็ความจริงใจ ที่มอบให้กับคุณนะบางทีเขาอาจจะเป็นคนที่มีวุฒิภาวะมีความเป็นผู้ใหญ่เกินตัวเกินวัยของเขาหรือบางทีเขาอาจจะอายุมากกว่าผู้หญิงชาวราศีพฤษภเลยก็ได้นะคะสำหรับไพ่ใบนี้นั่นเองเขามีความอบอุ่นนะคุณอยู่ใกล้เขาแล้วคุณรู้สึกปลอดภัยคุณรู้สึกถึงการปกป้องการดูแลจาก เขาเต็มที่หรืออะไรประมาณนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ อีกอย่างหนึ่งนะคะผู้ชายชาวราศีพฤษภนะคะในช่วงปัจจุบันก็ประมาณว่าคุณอยากจะดูแลปกป้องคนที่คุณรักนะคะอยากที่จะดูแลเอาใจใส่เขาให้เป็นอย่างดีอะไรเงี้ยมีความรักความอบอุ่นมีความเป็นเจน t l e แมนคือให้เกียรติเขาเต็มที่นะคะในช่วงนี้ถ้าคุณคบหาดูใจกับใครหรือรักใครชอบพอกับใครก็ตามคุณก็จะเป็นโมเมนต์ประมาณนี้ไปนะคะ บางทีนะผู้ชายชาวราศีพฤษภอาจจะชอบผู้หญิงที่แบบอยากให้คุณนั้นปกป้องดูแลนะคะหรือผู้หญิงที่อายุน้อยกว่าคุณเลยก็ได้เช่นเดียวกัน ต่อมาเป็นไพ่สามไม้สำหรับไพ่ใบนี้นะคะจะเหมาะกับคนที่มีธุรกิจของครอบครัวอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยบางทีอาจจะได้รับการสืบทอดจากรุ่นสู่รุ่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะอาจจะเป็นธุรกิจครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยคุณอาจจะเป็นรุ่นต่อไปก็ได้นะสำหรับไพ่ใบนี้นะคะพ่อแม่อาจจะส่งต่อธุรกิจนี้มาถึงรุ่นของคุณนะคะคุณจะต้องเป็นคนสืบต่อธุรกิจของครอบครัวต่อไปนะอะไรประมาณนี้ก็มีโอกาสเป็นไปได้สูงเช่นเดียวกันหรือพูดง่ายๆว่าทำงานกับครอบครัว นะคะก็ได้นั่นเองนะคะ อีกอย่างหนึ่งนะคะถ้าเป็นความรักความสัมพันธ์ไพ่ใบนี้ก็จะเป็นประมาณว่า เหมือนเป็นการรอคอยอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะจากที่อาจารย์ดูจากตัวไพ่นะรู้สึกว่าชาวราศีพฤษภหลายคนร้อยละ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ได้นะคะที่อยู่ห่างไกลจากคนรักอยู่ต่างจังหวัดกันบ้างแหละต่างประเทศกันบ้างแหละอะไรเงี้ยนานๆกว่าจะได้มาเจอกันหรือมีโอกาสอะไรเงี้ยแต่ก็มีการติดต่อสื่อสารกันอยู่เรื่อยๆนั่นแหละแต่มันก็อาจจะอดคิดถึงกันไม่ได้นะคะมองถึงระยะทางมันเป็นความรักทางไกลที่จะต้องใช้ความอดทนอยู่พอสมควรนะคะนะนี่ก็เป็นประมาณนั้นนะคะ และอีกอย่างหนึ่งนะคะในการทำงานถ้าเกิดว่าชาวราศีพฤษภนะคะในช่วงนี้นะทำงานคุณรู้สึกว่างานมันค่อนข้างที่จะเดินช้าหรืออะไรก็แล้วแต่คุณอาจจะขอเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะอ่าหรือจะทำผลงานหรืออะไรประมาณนี้ในช่วงนี้ก็จะรอให้หัวหน้าหรือเจ้านายนั้นอนุมัติหรือรอให้หัวหน้าหรือเจ้านายมองเห็นผลงานของคุณหรือโปรเจกต์ของคุณที่คุณนำเสนอไปนั้นมันค่อนข้างที่จะต้องใช้เวลาอยู่พอสมควรนะคะไม่ได้แบบ แบบ ยื่นปุ๊บได้ปั๊บอะไรเงี้ยไม่ไม่ใช่นะคะค่อนข้างที่จะใช้เวลานั่นเองเนาะต่อมาเป็นไพ่หกไม้ใบนี้นะคะในช่วงปัจจุบันของชาวราศีพฤษภก็จะประมาณว่ามีหลายคนนะคะที่มีการจบการศึกษาใหม่อะไรเงี้ยมีการ ยินดีกันเกิดขึ้นมีการ เฉลิมฉลองกันเกิดขึ้นว่าตัวเองนั้นเรียนจบใหม่หรือบางคนอาจจะได้เริ่มงานใหม่ที่ตัวเองนั้น มีความมั่นคงในชีวิตมากยิ่งขึ้นนะยกตัวอย่างเช่นอาจจะเป็นงานในเรื่องของข้าราชการหรืออะไรประมาณนี้เป็นต้นอันเนี้ยถึงแม้จะไม่ได้สร้างรายได้ไม่ได้มีเงินเป็นกอบเป็นกำไม่ได้มีเงินเดือนอะไรเยอะแยะมากมายแต่คุณมีเกียรติมีศักดิ์ศรีในหน้าที่การงานของคุณพอสมควรนะคะมีคนนับหน้าถือตานี่แหละคือข้อดีของงานที่มีเกียรติมีศักดิ์ศรีทางสังคมนั่นเองนะคะ บางคนมีเกณฑ์ว่าจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเลื่อนเงินเดือนใหม่ด้วยก็ได้เช่นเดียวกันนะคะมันมีทั้งเรื่องดีแล้วก็เรื่องที่ ไม่ดีปะปนกันไปอันนี้เป็นการอ่านไพ่แบบรวมๆนะไม่ใช่อ่านแบบ ส่วนตัวนะคะ โอเคนี่ก็เป็นไพ่ในปัจจุบันของชาวราศีพฤษภส่วนใหญ่ก็จะคบหาดูใจกับชาวราศีธาตุน้ำนะคะราศีธาตุไฟ ต่อมาเป็นไพ่ในอนาคตอันใกล้ที่จะถึงนี้ก็คือในเดือนตุลาคมของชาวราศีพฤษภนั่นเองนะคะ โอเคมาดูที่ไพ่ใบแรกกันเลย Justice ห้าไม้ The World หกไม้ขึ้นอีกแล้วนะแล้วก็ต่อมาด้วยสี่ไม้นั่นเองนะคะ มาดูที่ไพ่ใบแรกกันเลยสำหรับไพ่ Justice เป็นไพ่ประจำราศีตุลมีชาวราศีพฤษภอาจจะเคยคบหรือกำลังคบกับชาวราศีตุลอยู่ก็ได้เช่นเดียวกันคือจากตัวไพ่ใบนี้คุณมีความยุติธรรมในตัวเองค่อนข้างสูงเห็นความแบบ ไม่เสมอภาคนะคะความไม่แฟร์หรือความเอารัดเอาเปรียบหรืออะไรอย่างเงี้ยคุณจะทนไม่ได้มากๆนะคะไม่ว่าจะในเรื่องของสายงานนะยิ่งไปเจอคนแบบเลียแข้งเลียขายิ่งไปเจอคนที่แบบซิกแซกเยอะๆในเรื่องของหน้าที่การงานอะไรเงี้ยชาวราศีพฤษภทนไม่ไหวจริงๆนะคะที่จะเห็นคนพวกนั้นนะคะเพราะว่าคุณจะค่อนข้างที่จะเที่ยงตรงเที่ยงธรรมแล้วก็รักความยุติธรรมมากๆโดยเฉพาะในช่วง นี้นะคะเดือนตุลาคมหรือในอนาคตอันใกล้นี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะถ้าเป็นในความสัมพันธ์คุณจะเป็นคนที่มีเหตุผลมีการวางแผนในการใช้ชีวิตพอสมควรนะไม่ได้ใช้ชีวิตตามอารมณ์หรืออะไรแต่ใช้ชีวิตด้วยเหตุผลทั้งนั้นนะคะ ต่อมาเป็นไพ่ห้าไม้สำหรับไพ่ใบนี้จะมีเรื่องขัดแย้งทะเลาะเบาะแว้งกันกับเพื่อนร่วมงานเกิดขึ้นได้ง่ายๆนะสำหรับชาวราศีพฤษภบางทีการกระทำหรือคำพูดอะไรบางอย่างของคุณมันอาจจะดูไม่เข้าทีดูไม่เข้าตาเพื่อนร่วมงานหรือบางทีเขาอาจจะทำอะไรขัดแข้งขัดขาขัดหูขัดตาชาวราศีพฤษภก็ได้เช่นเดียวกันถ้าเป็นในเรื่องของผลประโยชน์นะคะบางทีอาจจะมีใครสักคนหนึ่งมาขัดผลประโยชน์ของชาวราศีพฤษภก็ได้เช่นเดียวกันนะเกี่ยวกับการทำงานนี่ค่อนข้างที่จะมีเรื่องขัดแย้งเกิดขึ้นนะหรือไม่ลงรอยกันอะไรประมาณนี้อันนี้ก็ต้องระวังไว้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ต่อมาเป็นไพ่ The World ใบนี้นะคะจะเหมาะมากๆสำหรับคนที่วางแผนที่จะ ไปอยู่ที่ต่างประเทศหรือย้ายถิ่นฐานไปที่ต่างถิ่นต่างที่ต่างประเทศนะคะนะบางคนอาจจะยื่นเรื่องนะขอวีซ่ายื่นเรื่องสอบสัมภาษณ์ที่จะเดินทางไปต่างประเทศหรืออะไรเงี้ยก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จด้วยนะเพราะว่าไพ่ The World น่ะไปได้ทั่วโลกเลยก็ได้นะคะบางคนอาจจะ ย้ายถิ่นฐานย้ายประเทศไปอยู่ประเทศนั้นเลยก็ได้อะไรเงี้ยบางคนนั่งฟังอาจารย์อยู่เนี่ยอาจจะอยู่ที่ต่างประเทศแล้วก็ได้เช่นเดียวกันนะคะเพราะว่าไพ่ The World นั้นเป็นไพ่ที่ประมาณว่า ไปได้ทั่วโลกอยู่ได้ทั่วโลกแล้วก็ถ้าขอวีซ่าก็ผ่านนะอะไรอารมณ์ประมาณนั้นนะคะต่อมาก็จะเป็นไพ่หกไม้ใบนี้ก็ขึ้นอีกแล้วนะคะในเรื่องของหน้าที่การงานของชาวราศีพฤษภนะมีเกณฑ์มีโอกาสเป็นไปได้สูงเลยจะมีเกณฑ์ที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเลื่อนเงินเดือนใหม่ที่เป็นสิ่งที่น่าพึงพอใจสำหรับชาวราศีพฤษภโดยเฉพาะคนที่ทำงานเกี่ยวกับที่มันมีเกียรติมีศักดิ์ศรีอาจจะเป็นข้าราชการหรืองานที่มีเกียรติมีหน้ามีตาทางสังคมอะไรอย่างเงี้ยก็ได้เช่นเดียวกันนั่นเองนะคะอาจจะไม่ได้มีรายได้อะไรมากมายอู้ฟู่อะไรมากมายแต่ว่ามีเกียรติมีศักดิ์ศรีมีหน้ามีตาเนาะ ต่อมาใบนี้นะคะก็คือไพ่สี่ไม้นั่นเอง ชาวราศีพฤษภในช่วงเดือนตุลาคมนะคะมีเรื่องน่ายินดีเกิดขึ้นเกี่ยวกับที่อยู่อาศัยบางคนมีแผนที่จะ ปลูกบ้านสักหลังนึงหรือว่ารีโนเวทบ้านอะไรอย่างเงี้ยนะคะเกี่ยวกับที่อยู่อาศัยมันมีเรื่องน่ายินดีมีความราบรื่นนะคะดีเกี่ยวกับในเรื่องที่อยู่อาศัยที่จะเกิดขึ้นกับชาวราศีพฤษภหรือบางคนอาจจะปลูกบ้านเสร็จแล้วรีโนเวทบ้านเสร็จแล้วมีการทำบุญบ้านเกิดขึ้นก็ได้หรือมีการขึ้นบ้านใหม่อะไรอย่างเงี้ยก็มีเกณฑ์มีโอกาสได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะสำหรับไพ่สี่ไม้นั่นเองนะคะนะ บางคนนะคะถ้าเป็นในเรื่องของธุรกิจอาจารย์ขอเสริมอีกนิดนึงบางคนอาจจะทำธุรกิจอาจจะขยับขยายให้มันใหญ่ขึ้นให้มันมีสถานที่ที่มันกว้างขวางขึ้นอะไรอย่างเงี้ยก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ โอเคนี่ก็เป็นไพ่ของชาวราศีพฤษภในช่วงเดือนตุลาคมนะส่วนใหญ่ก็จะคบหาดูใจกับชาวราศีตุลนะราศีธาตุไฟ ธาตุไฟแล้วก็ ราศีตุลน่ะ ค่อนข้างเยอะเลยนะมีเปอร์เซ็นต์เป็นไปได้สูงนะเอาต่อมาอาจารย์จะขอสรุปไพ่เลยก็แล้วกันนะคะ ให้กับชาวราศีพฤษภเนาะ สามไม้หนึ่งเหรียญ สี่ดาบนั่นเองนะคะมาดูที่ไพ่สามไม้กันก่อนมีโอกาสมีเกณฑ์ว่าชาวราศีพฤษภนั้นจะได้สืบทอดธุรกิจของครอบครัวนี่เป็นไปได้สูงมากๆนะคะบางคนน่ะถ้ารู้ว่าธุรกิจของครอบครัวอาจจะเป็นธุรกิจร้านอาหารหรืออะไรเงี้ยคุณจะต้องรับช่วงต่อจากพ่อแม่ปู่ย่าตายายของคุณนะในฐานะของรุ่นต่อไปหรืออะไรประมาณนี้ถ้าเป็นในเรื่องของธุรกิจอาจเป็นธุรกิจของครอบครัวที่ส่งต่อกันมารุ่นสู่รุ่นอะไรอย่างเงี้ยก็มีโอกาสมีเกณฑ์ว่าชาวราศีพฤษภจะได้ทำงานกับครอบครัวหรือได้ทำงานแบบเป็นธุรกิจของครอบครัวก็ได้เช่นเดียวกันนะคะแต่ถ้าเป็นงานที่คุณอาจจะเสนอผลงานหรืออาจจะรอคอยอะไรสักอย่างหนึ่งในช่วงนี้ก็ยังรออยู่นะคะบางทีอาจจะต้อง เอ่อคุณอาจจะเสนอผลงานอะไรบางอย่างกับหัวหน้าหรือเจ้านายไปแล้วสักพักหนึ่งแต่ว่าอยู่ในช่วงการรออยู่ในช่วงนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะถ้าเป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์อาจารย์ก็ยังรู้สึกว่าคุณรู้สึกว่าคุณกำลังรอใครสักคนอยู่อันนี้คือคนโสดนะโดยเฉพาะคนโสดชาวราศีพฤษภคุณรู้ว่า ประมาณว่าคนที่คุณรักหรือคนที่ใช่คนที่เป็นรักแท้ของคุณน่ะอยู่ที่ไหนสักแห่งหนึ่งแหละอยู่บนโลกใบนี้นะคะแล้วคุณกำลังรอเขาอยู่รอที่จะเจอเขาสักวันหนึ่งคุณเชื่อนะในรักแท้นะคะคุณไม่ได้เป็นคนที่รักใครแบบชั่วข้ามคืนหรือรักรักเลิกเลิกอะไรเงี้ยไม่ใช่คุณจะรอคอยหรือโสดจนกว่าที่จะเจอคนที่คุณรักแล้วก็เหมาะสมกับคุณจริงๆนั่นเองนะอารมณ์ประมาณนั้นเลยเนาะต่อมาก็คือไพ่หนึ่งเหรียญใบนี้มีความโชคดีในเรื่องของการเงินนะบางคนนี่ยิ้มรอเลยนะชาวราศีพฤษภบางคนถ้าชอบเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงก็มีโอกาสที่จะมีความโชคดีนะคะได้ลาภลอยมานะคะในช่วงนี้มีความโชคดีกันเลยถูกหวยรวยเบอร์กันไปเนาะบางคนถ้ามีการไปลงทุนทำธุรกิจหรือบางคนไปซื้อหุ้นหรือทำอะไรไว้ก็ตามได้ผลกำไรงอกเงยเป็นที่น่าพึงพอใจมากๆในช่วงเดือนตุลาคมนี้นะคะหรือว่าจะมีโอกาสได้รับเงินก้อนชาวราศีพฤษภต้องได้จับเงินก้อนแน่นอนในช่วงเดือนตุลาคมนี้นะคะเงินก้อนของแต่ละคนอาจารย์บอกก่อนมันมีมูลค่าที่มากน้อยแตกต่างกันไปตามฐานเงินเดือนตามศักยภาพของแต่ละคนนะคะนะและอีกอย่างหนึ่งนะคะคุณจะได้ของขวัญที่ถูกใจจากคนที่คุณรักนะคุณคิดว่าสิ่งนี้มันเป็นของที่มีมูลค่าใช่ค่ะ นะถ้าเป็นทองก็ทองแท้เลยแหละถ้าเป็นเงินก็เป็นทรัพย์สินเป็นเงินนะถ้าเป็นเพชรก็เพชรแท้แหละนะไม่ใช่ของเก๊ของปลอมเนาะต่อมาเป็นไพ่สี่ดาบ ไพ่ใบนี้บอกให้รู้ว่าชาวราศีพฤษภนะคะมีเกณฑ์ว่าจะตกงานหรือว่างงานกระทันหันนะคะบางทีอาจจะถูกเลิกจ้างเลยทำงานอยู่ดีๆก็ถูกเลิกจ้างกระทันหันเกิดขึ้นยังไงก็ให้สำรองงานหรืออาจจะหางานอดิเรกหรืองานงานอื่นๆรองรับไว้ด้วยนะคะอย่ามีงานงานเดียวนะคุณทำงานประจำอย่างเดียวอะไรเงี้ยมีโอกาสที่จะแบบเสียศูนย์นะเยอะมากๆให้มีงานสำรองด้วยงานออนไลน์ที่สามารถทำเงินให้คุณได้ขายของออนไลน์ก็ได้อาจจะเป็น ยูทูบเบอร์ TikToker ไปด้วยก็ได้หรืออะไรประมาณนี้มีเงินสำรองหรือมีทางหาเงินในช่องทางอื่นๆด้วยอะไรเงี้ยจะทำให้ชาวราศีพฤษภนั้นสามารถอยู่รอดได้อันนี้ก็ถือว่าเป็นไพ่เตือนก็แล้วกันถ้าเป็นในเรื่องของความสัมพันธ์ความรักนะรู้สึกว่าจะมีบางคู่นะคะที่มีการบล็อกกันเกิดขึ้นอาจจะเป็นชาวราศีพฤษภหรือฝ่ายคนรักของชาวราศีพฤษภก็ได้ที่มีการบล็อกอีกฝ่ายหนึ่งเกิดขึ้นนะคะบล็อกเบอร์ Instagram Twitter ไลน์ หรือทุกช่องทางนะคะที่สามารถติดต่อสื่อสารกันได้นะอาจจะเป็นรู้สึกว่าอยากจะห่างๆกันหรืออาจจะเหนื่อยกับความสัมพันธ์ฉันให้โอกาสคุณมาเยอะแล้วคุณนอกใจคุณยังทำตัวเดิมๆอยู่อะไรอย่างเงี้ยบางทีมันอาจจะเหนื่อยมันอาจจะเอ่อ รู้สึกว่าเซ็งๆกับความสัมพันธ์นี้จึงอยากจะห่างๆหรืออยากที่จะอยู่กับตัวเองให้ได้มากที่สุดก่อนอะไรอย่างเงี้ยนะคะไม่ได้ถึงขั้นแบบเลิกกันนะมันอยู่ในช่วงของการพักกายพักใจหรือการห่างๆกันนะแต่ถ้าห่างกันแบบนี้นานๆอาจจะพัฒนาความสัมพันธ์กลายไปเป็นเลิกกันในที่สุดก็ได้เช่นเดียวกันนะคะโอเคนี่ก็เป็นไพ่ของชาว ราศีพฤษภนะคะไพ่ใบไหนที่เป็นพลังงานบวกก็ขอให้คุณเก็บไว้เป็นกำลังใจไพ่ใบไหนที่เป็นพลังงานลบก็ขอให้คุณเก็บไว้เป็นคำเตือนก่อนจากการฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับ Golden Angel เราจะได้มีกำลังใจต่อไปนะคะวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ